นี่เราอยู่ที่ไหน
ร้านครัวแจ่มจันทร์นะคะ
อ่า
อื ม
นะครับ
เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงถึงหกโมงหยุดวันพฤหัสนะคะ
ครับ
อย่าลืมเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก หก สอง ห้า ห้า แปด
กราบสวัสดีพี่น้องอาอาคนสารภีทั้งหลายแลนะครับแล้วก็พี่ๆยูทูบเบอร์ทั่วประเทศทั่วโลกนะครับขนาดนี้เฮาอยู่ที่หลังครัวของครัวแจ่มจันทร์นะครับเฮามาพอสองอานะครับผมมาเตรียมของก่อนนะครับนะอาผู้ชายนี่ก็จะมีหน้าที่เตรียมวัตถุดิบนะครับเพื่ออาผู้หญิงเนี่ยนะครับจากการบดหั่นสับซอยนะครับตามถนัดนะครับผมสองแรงแข่งขันแบบนี้อาหารอร่อยแน่นอนนะครับแอบมาดูหลังครัวนะครับโอ้โหสะอาดสะอ้านนะครับแล้วก็พร้อมทำเมนูเด็ดๆเพื่อลูกค้าหลายเมนูเลยนะครับกันเดียวเฮาแอบไปดูกันนะครับว่าเมนูที่จะทำนี้มีอะไรอย่างพ่องนะครับ เมนูแรกที่คุณน้าทำนะครับก็จะเป็นเมนูข้าวผัดต้มยำกุ้งนะครับวิธีการทำก็คือเอากุ้งไปผัดในกระทะก่อนนะครับ ผัดแบบชนิดที่ว่าให้มันสะดุ้งนะครับเนื้อกุ้งจะได้ฉ่ำและเด้งดึงนะครับนี่ผัดไปผัดมานะครับดูสังเกตดูนะครับว่าจะมาผัดจนสุกนะครับผัดให้มีความเด้งดึงนะครับแล้วก็ใช้เทคนิคการปรับไฟนะครับคือได้ไฟตามที่ต้องการนะครับเพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับนี่ขโมงโชงเชงเลยครับควันนะครับขุ่นแบบนี้นะครับพอกุ้งเสร็จเรียบร้อยนะครับผมนี่ก็จะพักกุ้งไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะเตรียมของลงผัดต่อนะครับ เมื่อผัดกุ้งกับน้ำมันเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็ใส่เครื่องต้มยำนะครับประกอบไปด้วยตะไคร้หอมใหญ่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับผมเครื่องต้มยำนะครับก็ผัดกับน้ำมันที่ผัดกุ้งตะกี้นะครับนี่คือมันเข้ากันแบบนี้นะครับจากนั้นนะครับก็จะเดินไปใส่น้ำพริกเผานะครับด้านหลังนะครับเพื่อนๆนี่อันนี้แอบดูนะครับผมอันนี้บอกตรงๆเลยว่าแอบดูนะครับนี่อันนะก็เตรียมนะครับใส่พริก เผาเนี่ยเข้าไปนะครับเพื่อให้เกิดความเข้มข้นคล้ายรสต้มยำนั่นเองนะฮะนี่นะครับปรับไฟนะครับไฟที่ร้านเนี่ยจะต้องคุมให้ดีนะครับแล้วก็ใส่เนี่ยครับผม ผงนัวนะครับซอสถั่วเหลืองนะครับแล้วก็ผงปรุงรสต่างๆนะครับผัดเข้าไปให้มันเข้ากันนะครับเดี๋ยวเราก็ดูวิธีการนะครับต่อไปนะครับว่าเนี่ยใดจะให้มันเกิดความเป็นน้ำข้นนะครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นก็ใส่นมข้นจืดเข้าไปนะครับเพื่อเกิดความมันนัวนะครับโอ้เป็นเทคนิคที่ทุกๆคนก็สามารถทำได้เหมือนกันเลยนะครับผมนี่นะครับจากนั้นนะครับเราก็เอากุ้งที่ ผัดน้ำมันนะครับใส่เข้าไปคลุกเคล้านะครับแล้วก็ตามไปด้วยนะครับผมมะนาวสดๆนะครับบีบมะนาวสดๆเพื่อเกิดรสเปรี้ยวนั่นเองโอ้โห ร้านนี้ดีนะครับบะใจน้ำมะนาวขวดนะครับน่าสนใจมากเลยนะครับเพื่อนๆ ขึ้นชื่อว่าข้าวผัดนะครับก็ต้องเอาข้าวลงมาผัดกับเครื่องนะครับผมนี่ข้าวผัดกับเครื่องต้มยำก็เสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะครับคลุกไปคลุกมานะครับปรับไฟนะครับอันนี้คือแกปรับไฟนะครับนี่จะต้องมีการนะครับฮ้องว่าหงนะครับหงเข้านะครับนี่เป็นเทคนิคที่ไอ้จกเนี่ยมาได้นะครับต้องแอบดูเปิ้ลนะครับก็จะมีการกระดกนะครับผมคือเข้าได้คลุกกับตัวหน้ากระทะนะครับเพื่อเกิดความหอมแล้วก็กลิ่นของกระทะเคลือบเข้าไปในตัวข้าวผัดต้มยำกุ้งนั่นเองโอ้โหเทคนิคนี้เหลือร้ายเลยนะครับนะ เมื่อข้าวผัดเสร็จแล้วก็เสิร์ฟลงจานนะครับโอ้โหน่ากินแน่นอนเลยนะครับนี่
ข้าวผัดทะเลตุข้าวผัดต้มยำกุ้งทะเลก็เสร็จแล้วหนึ่งนะครับเร็วมากเร็วมาก เดี๋ยวต่อไปเรามาดูอัน
ผัดฉ่า
ผัดชา
ชาเลย
สำหรับอาหารตามสั่งจานต่อไปที่พี่แอนสั่งนะครับก็คือผัดชาทะเลนะครับใส่พริกขี้หนูแล้วก็กระเทียมเข้าไปนะครับผมผัดให้เกิดความหอมขึ้นมาทันทีเลยนะครับนี่จากนั้นนะครับเฮาก็เห็นน้านะครับหยิบมาเลยนะครับเครื่องทะเลที่แบ่งใส่ถุงไว้นะครับเพื่อที่จะสะดวกในการทำอาหารตามสั่งคือรวดเร็วนั่นเองนะครับแล้วก็ใส่เครื่องเคราต่างๆที่เป็นเครื่องผัดชาครับโอ้โหอยากจะบอกเพื่อนๆว่ากลิ่นหอมมากโอ้ยไฟลุกโอ้โหน่ากลัวจริงๆนะครับผมจากนั้นก็ใส่น้ำซุปเข้าไปนะครับคนๆคลุกเคล้ากันนะครับคือความเป็นผัดชาที่ผสมกันนะครับจากนั้นก็ใส่เนี่ยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างครับ everything jingle bell นะครับมีผงชูรสมีซอสถั่วเหลืองมีผงปรุงรสแล้วก็น้ำมันหอยนะครับแล้วก็ตักน้ำตาลทรายใส่เล็กน้อยนะครับเพื่อให้เกิดความกลมกล่อมนั่นเองโอ้โหเทคนิคนี่แบบใจเบาเลยนะครับนี่นะครับโอ้โหสุดยอดมากเลยครับนะ เปิ้ลจะอนุญาตมาอนุญาตมาหูนะครับเข้าไปถ่ายนะครับนี่ลักเข้าไปที่หลังครัวเปิ้ลเลยนะครับหล่นเข้ามาหล่นเข้ามาแบบนี้นะครับเปิ้ลก็ตกใจเล็กน้อยว่าเขาเข้ามาอย่างนะครับผมนี่นี่อ๋อมาแอบดูเปิ้ลนั่นเองนะครับมาแอบดูเปิ้ลเวลาเปิ้ลราดนะครับผัดชาใส่จานจะหน้าตาเป็นจะใดนะครับผมนี่แต่ว่าก่อนที่จะเสิร์ฟลงจานนะครับมีการใส่ใบกระเพราก่อนหน้านี้ตัวนะครับนี่ปิดแก๊สเรียบร้อยแล้วนะครับเสิร์ฟราดลงจานนะครับโอ้โหนี่นี่น่ากินโอ้โหนี่กุ้งกุ้งโอ้โหกุ้งกับปลาหมึกโอ้โหเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆอยากจะให้เพื่อนๆได้มาลองชิมนะครับผมร้านนี้เลยนะครับผมครัวแจ่มจันทร์นะครับนี่ลุงก็ทำหน้าที่เตรียมแล้วก็เสิร์ฟนะครับเพื่อกับลูกค้าที่โต๊ะนะครับโอ้โหเป็นไงครับเพื่อนๆน่ากินก็ครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารสชาติจะเป็นจะไดเนาะ
อันนี้นะครับเพื่อนๆนี่คือข้าวผัดกุ้งต้มยำอ่ะโอ้
ตรงนี้ตรงนี้โอ้ยผัดชาทะเล
ผัดฉ่าทะเล
เอาว้าวเอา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 
ว้า ว
เอ๊ะ
ขายไม่แพงครับ
นี่
เนี่ย
ครับเดี๋ยวเราต้องอู้กันตอนหลังแล้วนะครับ
ครับ
ครับแต่งตัวรอๆเลยนะครับแน่
<laughs>
เอานะครับผมอ่ะคุยก่อนวันที่พี่แอนวันนี้เราอยู่ไหนครับ
วันนี้เราอยู่ที่ครัวแจ่มจันทร์นะคะ อยู่
เลยแท้งน้ำประปาของบ้านหนองแฝกนะครับเล็กน้อยนะครับเข้ามาประมาณสามร้อยเมตร
อือฮึ อ่า
ทางเข้าจะอยู่ขวามือมีป้ายคำบอกว่าร้านอาหารครัวแจ่มจันทร์
ครัวแจ่ม มีป้ายบอกมาตลอดทางเข้ามาสุดซอยเลย
ครับ
จะมีตามป้ายมาเลยค่ะ
เออ
ร้อย
มา
เออ
หนึ่ง
บะยากแน่ซอยหนึ่งแน่เห็นก่อ
นี่ซอแอร์นะครับ แล้ว
สองแฝก
น้องแฝกซอยหนึ่งนะคะ
อ่า ครับ
อืม
สังเกตง่ายๆเลยเห็นรูปดวงจันทร์สุกสกาวอ่ะก็คือร้านนี้อืมเอาพี่แอนลุย
อื ม มา เรากินกันก่อน
อ่ากินกันก็เล่าก็คุยทีหลังว่าเป็นไดเนาะนะครับ โอ้แต่ว่าข้าวผัดนี่น่ากินมากเลยนะครับเดี๋ยวขอถ่ายเป็นภาพนิ่งก่อนเนาะ
แนะนำเลย ถ้าใครอยากกินแบบแซ่บๆนี่คือแบบ ได้ครบรสเลยอะค่ะอืม
อือฮึ
อร่อยมาก อร่อย โอ้ย กุ้งตัวหลวงมากเลยนะคะ ที่สองตัวเนี่ย กุ้งปลาหมึก บ่ผิดหวังเลย อืม อร่อย
อืมไอ้โจ๊กกินข้าวผัดต้มยำกุ้งนะครับ บอกเลยว่าครบเครื่องนะครับเรื่องของการเป็นต้มยำนะครับหอมตะไคร้หอมข่าหอม ใบมะกรูดนะครับแล้วก็กุ้งในตัวใหญ่ครับกรอบเด้งดึงเด้งดึงมากเลยนะครับผมในราคาที่ห้าสิบบาทเนี่ยนะครับเพื่อนๆมาลองกินได้เลยนะครับที่ร้านครัวแจ่มจันทร์นะครับถ้าไปกินร้านอื่นเนี่ยไอ้โจ๊กเสียใจเลยนะครับเพราะว่าเรามากินร้านนี้นะครับมันโอ้ยมันลำมันถูกใจนะครับถ้าแบบโอ้อย่างป้าออกันร่อยแรงอ่ะนะร่อยแรงอ่ะโอ้โหสุดยอดมากอร่อยแนะนำครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เจ้าของร้านกันดีกว่าว่าเปิดมากี่เดือนกี่วันกี่ปีแล้วนะครับเจ้าของร้านครัวแจ่มจันทร์นะครับผม
น้าชื่ออะไรไม่รู้
ครับ ครับเดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนว่าเปิดร้านมาได้มาเมื่อหรือยังครับ
ได้สองเดือนกว่า
อ๋อ
สองเดือนกว่านะครับแนะนำตัวเก่าสักหน่อยครับเพื่อนๆได้รู้จัก
สองเดือนกว่า ครับ
อ๋อ
นะครับ
สวัสดีจ้า
ครับผม
เพื่อนๆ
ครับ
ชื่อแจ่มจันทร์นะคะ
อ่า
ครับ
อ่าแจ่มจันทร์เจ้าเก่านะ
มา เอ่อ
ครับ
แจ่มจันทร์เจ้าเก่าค่ะ <laughs>
ครับ คุณอาครับ
<laughs> สวัสดีครับ ผม เอ่อชัดพงศ์นะครับ
ครับ
ชื่อเล่นชื่อเล็กนะครับก็อยู่ด้วยกันสองคน
อืม
อ่าครับผม
ทำเป็นครัวเล็กๆอยู่
อ่า
ยังไงก็มาอุดหนุน
นะฮะ
อ่าเชิญชวนนะครับเชิญ
อ่าอะไรก็มาอุดหนุน
เชิญชวนค่ะ
ชวนคนสารพีนะครับครับเมนูเด็ดของร้านครับ
เมนูเด็ดของร้านก็กะเพราหมูกรอบ
แน่
ข้าวผัดต้มยำกุ้ง
ครับ
ต้มเลือดหมู
ต้มเลือดหม
นี่ครับ
ู ค่ะ
ต้มเลือดหมูฮะ
ครับและหมูกรอบที่นี่อร่อยมากนะครับแต่ว่าเปิดการันตีไว้นะครับผมร้านเปิดวันไหนพ้องครับ
ครับครับ ครับ
อ๋อจะหยุดทุกวันพฤหัสค่ะ
หยุดวันพฤหัสนะครับเวลาเปิดครับเปิดกี่โมงครับ
เจ็ดโมงเช้า
ถึง
หกโมง
หกโมงเย็น
ครับถ้าว่า
หกโมงเย็น
อยากจะว่ามาถึงปุ๊บได้กินปั๊บเลยมีเบอร์โทรก่อนครับ
มีครับ
มีค่ะ
ค่ะขอเบอร์เบอร์โทรหน่อยครับ
มีครับ ครับศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์
นะครับ
สามหกหกสองห้าห้าแปด
นี่ ครับโทรมา
โทรมาได้เลยครับ
ครับ
ตั้งแต่หกโมงถึงหกโมงเย็นครับ
ครับนะครับโทรมาเลยนะครับโทรมาสั่งก็ได้หรือว่าใครที่หลงทางมานะครับ
ครับ ครับ
สอบถามได้นะครับร้านตั้งอยู่ที่ไหนครับแม่
ครับ
อ่า อยู่หมู่บ้านหนองแฝกซอยหนึ่งค่ะ
ครับ อ่าครับผมหลังจากนั้นครับเดี๋ยวรายละเอียดไอ้โจ๊กจะใส่เป็นแผนที่ให้เพื่อนๆนะครับผมนะยังไงก็ขอขอบคุณนะครับน้าแจ่มจันทร์นะครับผมครับขอบคุณนะขอบคุณคร
หมู่สี่ ค่ะขอบคุณค่
ครับคัรับค
บ
ะ
รับ
ครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวตอนเย็นจะมากินกันกำแต่ไม่ใช่วันนี้เตื้อ <laughs> ครับอร่อย
<laughs>
ครับผม
มากครับอร่อยมากครับ
ครับ ลองดูต้มเลือดหมูได้นะ
อ่าต้องต้องลูกหมู
อืม
เราเราผัก
เช้าๆเลย
ผักเราปลูกเองเนี่ยนะ
โอ
นี่เอามีจีนชูช่าย
ผัก ชี้ชูชาย
จีชูชาย
เออ
ครับ
ปลูกเองค่ะ
ชีชูชาย
ฮะ
เรายังต้องลองแหมหลายเมนูอยู่ค่ะ
นะครับผม
ครับ คืออันนี้บางส่วนนะ
<laughs>
อันนี้
นี่บางส่วนคือ
อ๋อ อ๋อ
เราอยู่สองคนเราไม่ทำอะไรเมนูเยอะเพราะว่าเรา
ค่ะ
อ่า
หลักๆก็มีที่ที่เอ่อลูกค้าเคยทาน
อืม
ก็มีก๋วย
นะ
อืม
มีก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
เอ่อ
ครับ
อ
มันก็มีเยอะ
ด้วย
ืม
ฮะเมนูเยอะ
คือ
อืม
เราเอาเมนูมาผสมผสานได้ถือว่าอยากจะกินก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ทะเลก็ได้อ่
ครับ ครับได้ฮะ
ได้ค่ะ
าแล้วแต่
ตามสั่ง
อืม
ครับตามสั่งคือ
เพราะปกติแล้วเราลูกค้าเรามีอยู่แล้วลูกค้าประจำเคยกิน
ครับ
อืม
เมื่อก่อนก็เคยเปิดเนี่ยตรงหน้าปั๊มน้ำมันเก่าพระนอนเนี่ยนะ
อ๋อครับครับ
ครับที่อู่อู่รถ
ครับ
เต็นท์รถอ่ะ
เป็นรถเป็น
ตรงข้ามเต็นท์
เต็นท์รถ
รถเก้าครับอ่าครับ
รถอะเอออ่าอ่า
เอ่อ
อ่าเก้า
แล้วก็ไปเปิดที่ลูกสาวเปิดนะร้านอยู่ที่กรุงเทพก็ไปช่วยสอง
อยู่
อืม
ปีก็กลับมา
ที่นู่นอยู่ที่นู่นขายอาหารจีน เป็นพวกหูฉลาม
อ่า อ่า
ฉลาม
อืม
ปิ่งน้ำแดงเงี้ย
ครับ
กำหน้าถ้ามีลูกค้าเรียกร้องก็จะ
กระเพาะ
อ่า
เปิดหูฉลามที่พ่อง <laughs>
อ่า หรือหรือว่ามีงานเลี้ยงงานมงคล
ได้
เออ
โทรสั่งได้นะครับโทรสั่งได้ก่อนเนี่ยถ้าว่า
ได้ค่ะ
เออ
มีงานเลี้ยงงานมงคลนะครับ
อยากกินหูฉลาม
อยากกินหูฉลามติดต่อได้นะครับที่เบอร์โทรเดี๋ยวขึ้นฮื้อนะครับอ่านะครับ
อืม อ่าโทรมาคุยกันก่อนเออ
โทรมาคุยกันก่อนนะครับ
คุยกันก่อน
มีกระเพาะปลาน้ำแดงอะไร
กี่หัวนะครับ
อ
เนี่ยบอกได้
พวกเนี้ยได้ได้
ืมอืม
เลยนะครับคือแนวอาหารจีนเนี่ยได้นะครับพวกอาหารจีนอาหารเหลา
ได้ครับ ครับ
ปรึกษาร้านครัวแจ่มจันทร์นะครับ
อืม
วันนี้เราก็ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่ตอนหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะ
ะ